สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องประโยชน์ของสารอาหารกันอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เรามาทบทวนความรู้จากคาบที่แล้วกันก่อนค่ะ คาบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของสารอาหารไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ไหนนักเรียนลองสังเกตภาพที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้สิคะว่าถ้าเราทานอาหารทั้งสามอย่างนี้ เราจะได้รับประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างคะ เริ่มที่ขนมปังก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะระบุประโยชน์ได้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าขนมปังให้สารอาหารอะไรถูกไหมคะ ขนมปังให้สารอาหารเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตประโยชน์ของมันก็จะมีอะไรบ้างคะ เป็นแหล่งพลังงานแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองค่ะ ต่อไปไข่ ไข่จะมีสารอาหารประเภทโปรตีนใช่ไหมคะ ซึ่งโปรตีนก็จะมีประโยชน์ก็คือ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นชีส มีสารอาหารประเภทไขมันใช่ไหมคะ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย แล้วก็ละลายวิตามิน A D E K ต่อมานะคะเป็นองุ่นกับแครอท องุ่นเป็นสารอาหารประเภทวิตามินใช่ไหมคะ ซึ่งมีประโยชน์ก็คือช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานโรคด้วยนะคะ ในขณะที่แครอท แครอทจะเป็นสารอาหารประเภทเกลือแร่นะคะ ประโยชน์ของมันก็คือช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ แล้วก็ชะลอความเสื่อมของร่างกายค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าวิตามินกับเกลือแร่นะคะ จะมีประโยชน์คล้ายๆกันเลย ซึ่งคาบนี้นะคะเราจะมาเรียนประโยชน์ของวิตามินแต่ละชนิด แล้วก็ประโยชน์ของเกลือแร่แต่ละชนิดกันค่ะ จำได้ไหมเอ่ยวิตามินเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ อ่า สองประเภทก็คือประเภทที่ละลายในน้ำกับประเภทที่ละลายในไขมันใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูประโยชน์ของวิตามินกันต่อเลยค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำจำได้ไหมคะว่ามีวิตามินอะไรบ้าง มี บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็วิตามิน ซี นั่นเองนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง เดี๋ยวในส่วนของอาหารที่พบ บี หนึ่ง ครูจะไม่พูดนะคะ แต่ครูจะพูดถึงการป้องกันหรือว่าการบำรุง แล้วก็ถ้าขาดจะทำให้เกิดผลอย่างไรต่อร่างกายนะคะ อย่างเช่น บี หนึ่ง เครื่องหมายบวกของครูในที่นี้หมายความว่าจะช่วยบำรุงนะคะ บี หนึ่ง เนี่ยหลักๆเลยก็คือจะดูแลกล้ามเนื้อ ป้องกันโรคเหน็บชา ซึ่งถ้าเราขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยเราก็จะเป็นโรคเหน็บชาได้ง่ายนะคะ คิดว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะเคยมีอาการเหน็บชานะคะ ต่อไป บี สอง บี สอง ก็จะป้องกันการเกิดโรคปากนกกระจอกนะคะ แล้วก็ป้องกันการอักเสบที่ตาแล้วก็ที่ปากค่ะ ซึ่งถ้าเราขาดวิตามิน บี สอง นะคะ เราก็จะทำให้เราปากแห้งหรือว่าตามัวได้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นภาพของคนที่เป็นแผลบริเวณปากนะคะ ก็คือเป็นปากนกกระจอกนั่นเอง ต่อไปนะคะ วิตามินซี วิตามินซีก็จะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ดูแลเหงือกนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างของคนที่มีเลือดออกตามไรฟัน โดยที่จะสังเกตว่าอาการแบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้มีแผลที่ปากหรืออะไร แต่ว่าเหงือกและฟันเรามันไม่แข็งแรงนะคะ มันก็จะมีเลือดออกตามไรฟันได้ มาต่อกันที่วิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ ซึ่งจะมี สี่ ชนิดก็คือวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E แล้วก็วิตามิน K ค่ะ วิตามิน A นะคะ ก็จะช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณนะคะ ซึ่งถ้าเราขาดวิตามิน A เนี่ย เราก็มักจะผมร่วงหรือว่าผิวหนังแห้งนั่นเองค่ะ ต่อไปวิตามิน D นะคะ วิตามิน D เนี่ยก็จะหลักๆเลยก็คือดูแลในเรื่องของกระดูก ก็จะช่วยบำรุงกระดูกนะคะ ถ้าเราขาดวิตามินดีก็จะทำให้เราเป็นโรคกระดูกอ่อนนั่นเองค่ะ หรือว่าร่างกายเจริญเติบโตช้า ต่อไปวิตามิน E นะคะ วิตามิน E หลักๆเลยก็คือจะดูแลในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ แล้วก็จะทำให้เป็นหมันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ วิตามิน K วิตามิน K ก็จะดูแลในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดนะคะ ซึ่งจะสังเกตว่าบางทีนักเรียนเป็นแผล แล้วนักเรียนจะมีการเลือดไหลไม่หยุดอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วตัวเกล็ดเลือดอะค่ะที่มันเป็นตัวปิดแผลของเราอะ ซึ่งบางทีบางคนเกล็ดเลือดต่ำอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แผลของนักเรียนปิดได้ช้านะคะ ก็สาเหตุหนึ่งก็มาจากการขาดวิตามินเคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นประโยชน์ของเกลือแร่ ซึ่งเกลือแร่ที่เราจะเรียนกันหลักๆนะคะ ในหน่วยนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือแคลเซียม จริงๆนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกับแคลเซียมใช่ไหมคะ ก็คือดูแลในเรื่องของกระดูกและฟันนะคะ ซึ่งถ้าเราขาดแคลเซียมก็จะทำให้เราเป็นโรคกระดูกอ่อน กระดูกเปราะกระดูกผุได้ง่ายนั่นเองค่ะ ตัวที่สองก็คือฟอสฟอรัสนะคะ ฟอสฟอรัสก็จะทำงานร่วมกับแคลเซียมเลยค่ะ ในการดูแลกระดูกและฟันของร่างกายของเรานะคะ สองตัวนี้จะดูแลกระดูกและฟันนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่สามก็คือเหล็ก ตัวนี้จะพบมากในเครื่องในสัตว์นะคะ เหล็กตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนประกอบสำคัญในเฮโมโกลบินอยู่ในเม็ดเลือดแดง ถ้านักเรียนเรียนสุขศึกษาจะพบว่าเฮโมโกลบินนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ลำเลียงอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ซึ่งถ้าเราขาดธาตุเหล็กนะคะ ก็จะทำให้เราป่วยได้ง่ายเป็นโรคโลหิตจางนะคะ ตัวจะซีดๆเหลืองๆนะคะ แล้วก็อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนั่นเองค่ะ และธาตุต่อมาก็คือไอโอดีนนะคะ ไอโอดีนอันนี้จะพบอยู่ในอาหารทะเลนะคะ หรือในเกลือทะเล อยู่ในพวกอาหารรสเค็มอะค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะช่วยควบคุมการเผาผลาญของอาอาหารในให้เกิดพลังงาน แล้วก็ถ้าเราขาดไอโอดีนนะคะ ก็จะเกิดเป็นโรคคอพอก เคยเห็นโรคคอพอกไหมคะ ที่คอจะใหญ่ๆอะค่ะ ต่อไปโซเดียมนะคะ โซเดียมอันนี้ก็จะควบคุมความสมดุลของน้ำในร่างกายนะคะ ก็ถ้าขาดโซเดียมก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ความดันโลหิตต่ำหรือว่าเป็นตะคริวได้ง่ายค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ฟลูออไรด์ คุ้นๆไหมคะ ฟลูออไรด์ ส่วนมากนักเรียนจะเจอตามโฆษณายาสีฟันใช่ไหมคะ เนื่องจากฟลูออไรด์นะคะ จะเป็นสารเคลือบฟันป้องกันฟันผุนะคะ ซึ่งถ้าเราขาดฟลูออไรด์ก็จะทำให้เราฟันผุได้ง่ายนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ ประโยชน์ของวิตามินและเกลือแร่นะคะ วันนี้นะคะครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ ซึ่ง สิบห้า ข้อนี้นะคะ ครูก็อาจจะบอกตัวอย่างอาการหรือตัวอย่างโรคนะคะ มาให้นักเรียนระบุว่าคำถามของครูนี้มันสอดคล้องกับสารอาหารประเภทไหนนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนไม่แน่ใจหรือนักเรียนทำไม่ได้นะคะ นักเรียนอาจจะย้อนไปชมคลิปวิดีโอ หรืออาจจะเปิดหนังสือเรียนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงวิทยาศาสตร์ของครูก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ